บอกทั้งงานไทยแล้วก็งานต่างประเทศนะครับ นั่นคือน้องวินเมธวินนะ เพราะว่าผลงานก็โดดเด่นนะครับฮอตด้วยนะครับ เข้าตาแบรนด์ดังทั้งหลายแบรนด์นะครับมาร่วมงานกันแบบคับคั่งคุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดนะครับน้องวินก็บินไปมาเก๊านะครับเพื่อเข้าร่วมงาน Londoner นะครับ Grand นะครับ Celebration นะครับปาร์ตี้นะ ซึ่งในงานนี้นั้นน้องวินก็มีโอกาสพบปะบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการแฟชั่นหลายคนนะครับรวมไปถึงนะได้กระทบไหล่นะครับนักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอย่างเดวิดเบคแฮมนะครับที่มาร่วมงานในฐานะ Sand Global นะครับ Ambassador ของ Londoner Grand อีกครั้งหนึ่งนะนี่เลยนะคุณผู้ชมเป็นภาพแห่งความประทับใจนะ หลังจากทั้งคู่นะครับก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับที่งานที่สิงคโปร์นะ ในงานเฉลิมฉลองนะครับให้กับนี่เลยมารีน่านะครับเบแซนนะครับที่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับชื่อดังของประเทศสิงคโปร์เมื่อช่วงเดือนกันยายนนะครับในปี 2024 นั่นเองนะ ความพิเศษนะครับในครั้งนี้บอกเลยว่าปังมากนะครับ เพราะว่าเดวิดเบคแฮมนะครับมีการตบไหล่นะครับทักทายน้องวิน ขณะเดินผ่านกันที่หน้า backdrop อีกด้วยคุณผู้ชม
อืม
เรียกว่าน่ารักมากนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าความหล่อคือปังมากนะครับ ครั้งที่แล้วก็หล่อครั้งนี้ก็หล่อ คนดังมาเจอกันนะ บอกว่าโห ใครๆก็บอกว่าชื่นชอบเป็นอย่างมากคุณผู้ชม บอกเลยว่าน้องวินเขาฮอตจริง ๆ นะ บินแบบว่าโห ไม่รู้ได้นอนตอนไหนนะ งานก็ฮอตนะในธุรกิจก็ปังอีกนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยวมีซีรีส์อีกนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำใช่ไหมครับกับสกาเลตใช่ไหมครับรอคอยกันได้นะครับรวมไปถึง Enigma 2นะครับก็ปิดกล้องไปแล้วนะครับเรื่องกับเต้ยจรินพรนะครับส่วนใครที่คิดถึงผลงานน้องวินก็มาดูกันได้นะครับกับ Enigma 1นะครับมา rerun อีกครั้งหนึ่งทางช่องวัน 31 คุณผู้ชม ทุกวันพุธวันพฤหัสนะครับ ต่อจากทิชานะก็ไปดูกันได้นะครับ เรื่องนี้ก็ปังมากนะ ใครที่อยากเห็นแบบว่าน้องวินมาแบบว่าปล่อยเขาเรียกอะไรเวทมนต์คาถาไหมรอคอยกันได้นะครับ ทุกวันพุธวันพฤหัสนะครับ ทางช่องวัน 31 นะครับหล่อนะ
อืมอืม
ดูแบบว่า rerun กันไปก่อนแต่ยังไงถึงจะ
จ้ะ
rerun แต่ว่าความสนุกครบครันอย่างแน่นอนครับ